สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ Linkdoball ครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ต้องจ่ายหนักขนาดไหน ปูดลิเวอร์พูลปัดข้อเสนอขายดาร์วิน นูนเญซโดยข่าวนี้ครับนูนเญซถูกลือว่ามีโอกาสโดนโละทิ้งในตลาดหน้าหนาวนี้ เนื่องจากเขาล่าตาข่ายได้ไม่คุ้มค่ากับค่าตัวที่ถูกดึงมาจากเบนฟิก้าครับ อีกทั้งอาร์เนอร์ สล็อตนะครับกุนซือคนใหม่ ซึ่งขึ้นชื่อในการเรียกฟอร์มเก่งและปรับตำแหน่งให้กับนักเตะก็ไม่อาจจะปั้นกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยได้ โดยเหตุนี้ครับนูนเญซเนี่ยจึงตกเป็นตัวเลือกอันดับสุดท้ายในแผงรุกของหงส์แดงจวบจนล่าสุดเมื่อ 14 มกราคมครับแอนฟิลด์วอร์ดเผยว่าอัลฮิลาลทีมในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับภาพซื้อเขาในราคา 70 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 3,080 ล้านบาท แต่จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกปฏิเสธไปแล้วครับ สื่อเจ้าดังกล่าวนะครับเผยอีกว่าอัลฮิลาลนะครับหวังคว้ากองหน้าอเมริกาใต้ไปเป็นตัวแทนของเนย์มาร์สตาร์แซมบาที่หมดสัญญากับทีมในซัมเมอร์นี้ แต่ก็ไม่อาจจะโน้มน้าวลิเวอร์พูลได้เนื่องจากทีมดังแห่งเมอร์ซีไซด์ตั้งราคาขายนูนเยสเอาไว้ที่ 75 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 3,300 ล้านบาทครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ลดลงมาจาก 85 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 3,740 ล้านบาทนั่นเองที่ Red Machine ปักป้ายขายดาวยิงวัย 25 ปีเมื่อสัปดาห์ก่อนครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับนูนเยสเนี่ยได้ลงเล่นในทุกรายการ 26 นัดนะฮะและยิงได้แค่ 4 ประตูเท่านั้น ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามกันไปได้ครับแอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ